ภาวะการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดนั้น เกิดขึ้นได้กับหญิงตั้งครรภ์ทุกราย ดังนั้นคุณแม่ทุกคนจึงควรรู้ข้อมูลในการป้องกันการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด ดังนี้ค่ะ ไม่เครียด ทำจิตใจให้สบาย ผ่อนคลาย เพราะความเครียดเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้ หลีกเลี่ยงการทำงานหนัก ยกของหนัก เพราะจะทำให้เกิดอาการเกร็งบริเวณท้องได้ ไม่ควรขับขี่หรือซ้อนรถจักรยานยนต์ในถนนหรือหนทางที่ยากลำบาก เช่น ถนนขรุขระมีหลุมมีบ่อ หรือนั่งรถเดินทางไกลทุกวัน เลือกการมีเพศสัมพันธ์ในท่าที่ไม่กระทบกระเทือนบริเวณหน้าท้องโดยตรง งดการมีเพศสัมพันธ์หากมีประวัติท้องแข็งบ่อยๆ มีน้ำใสหรือเลือดออกจากช่องคลอด และหลีกเลี่ยงการกระตุ้นหัวนมและลานนม ไม่กลั้นปัสสาวะเพื่อป้องกันโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้ ไม่ควรนั่งยองๆ หรือเปลี่ยนจากท่ายืนเป็นท่านั่งบ่อยครั้ง เพราะจะทำให้มดลูกหดแข็งตัวบ่อยครั้ง ไม่ควรทำงานติดต่อกันนานกว่า 3 ชั่วโมง หลีกเลี่ยงการกระทบกระเทือนบริเวณหน้าท้อง มาฝากครรภ์ตามนัด และที่สำคัญ ถ้ามีอาการผิดปกติ คุณแม่ควรเดินทางเข้ามาพบแพทย์ทันทีค่ะ